พร้อมไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
กูงงมากพี่กูขออีนก
กลัวบังโน
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับ
เอาอย่างหนึ่งสองสามเริ่มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ในนามของพิมรี่พายนะคะ
ใช่ HIGHCLOUDENTERTAINMENT ไม่ใช่พิมรี่
ก็อย่าลืมติดตามเพจขายทุกอย่าง
เรียก HIGHCLOUDENTERTAINMENT
อ๋อ HIGHCLOUDENTERTAINMENT ค่ะ เป็นค่ายใหม่ของเรานะคะ เราหมายถึง 3 คนนะคะ มีพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่มีพิมรี่พายแล้วก็มีพี่หลุยค่ะ
ครับผม
ไปไปมาเจอกันได้ไงครับ
พิมได้มีโอกาสทำเพลงค่ะ อย่านะคะนะคะอย่านะคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าพิมอยากทำของพิมเองนะคะ
ครับ
เพราะว่า นี่เกเรเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ว่าไลฟ์เราจะได้แบบว่า tie-in ว่า
โอเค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 
ไอ้ตรงเพจพิมรี่พายออกแล้ว
ไปไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลยดีกว่า
โอเค
จะได้รู้พิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
ครับ
ก็
เขาเรื่อง
คือน้องเนี่ยก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ย
ครับ
อยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบให้ทำนู่นทำนี่
เออ
อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะมันก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์ ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร ก็ต้องเล่าเล่าเล่าพี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงหนึ่งปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้น พี่หลุยส์ก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอแล้วก็มีการนัดกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมพ์ก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมลงง่ายขนาดนั้น
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบไงคะเราไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้เจอคนอื่น
ใช่
คนอื่นยังไม่
ถ้าเจอคนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอา
นั่นแหละครับผมเผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลยช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะยุ่งกับพี่พอ
ใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
ส่วนตัวถูกใจค่ะ แล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
พิมพ์อะกลัวแบบว่าพอเดินช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองอะนะคะ เดินเข้าสารแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ บอกผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน เอากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้อะนะคะมันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะ อยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังอีก
เช็คเขาเช็ค
ยัง
ให้เรา
เสียงเข้าไหม
เรื่องปกติเขาไลฟ์แต่ในเพจเขาไม่เคยเจอคนอื่นไลฟ์มาก่อน
ฉันไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะ ปกติว่าพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์ในพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะ ชี้แจงนะคะ จริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะ แต่พิมคิดว่ามันไม่ใช่ way ของพิมเพราะพิมเป็นแม่ค้า พิมควรจะคุยกับแค่ลูกค้า เพราะพิมไม่ใช่ศิลปิน ยังไม่ใช่นักธุรกิจ ยังไม่ใช่ดารา ยังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่ พิมก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไปนะคะ เพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้า แต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลง แล้วก็เป็นศิลปิน ก็เลยยืนตรงนี้ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น ใช่ไหมฮะ
ก็เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆ อันนี้บอกเลย
แต่อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยน
ปรับเป็นยังไง
หรือปรับเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยน เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา เราอยากขายแล้วก็ตามใจเรา แต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยมึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้มึงอย่าเพิ่งเล่น มึงค่อยพูด อย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงๆกว่านี้หน่อย มึงไม่รู้จักการมองเหรอมองอ่ะ มึงมองเอาใหม่เต้นใหม่ พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อย่าให้มันงงปกติไลฟ์กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปินมันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไง
อ๋อมีเงินค่ะ
ไม่ได้ทุน
ก็ในทุน
ใช้เงินเป็นเรื่องของผม
ลงไปเยอะไหมคะ
ลงไป
กี่หลักดีคะ7 หลัก8 หลัก
ไอ้ พอก่อนอันนี้ข้ามไปก่อนครับผม
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเองเลยนะคะ
พิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมพ์เองพิมพ์ทำด้วยใจหมด อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกัน
พี่กอล์ฟสร้างความเชื่อมั่นให้กับพิมพ์ยังไงบ้าง
ก็ทำงานให้เขาดูครับผมก็ทำผมไม่มีอะไรเลย ผมก็คือผมมาแต่ตัวยกแกง แล้วผมก็เอางานที่ผมทำน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไรได้
พี่พิมคาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ คือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้วจะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างนึงด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับนู้นแต่จะไปค่ะ แต่ไม่คาดหวัง
เห็นพี่ก็บอกว่าจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะ ไปมาแล้วด้วยค่ะ แต่ติดโควิดกลับมาก็เลยพักก่อน
ตม.ไม่ให้เข้า จะไปแล้วแต่ตม.เขาบอกเอ้ยไม่ให้เข้าเดี๋ยวรอก่อน
อย่างพี่ก็วางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับ เราคงไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราคือเราอยากไปถึงตรงจุดนั้น แล้วจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริง ๆ แล้วเราก็มี หลายท่านหลาย ๆ ค่ายเขาก็ให้ความรู้เรามากมาย คุณโอมค็อกเทลพี่วุฒิโฟนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเรา แล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเพียงค่ายเล็ก ๆ ค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกัน ก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับในขณะนี้ก็กำลังจะไปเรื่อยๆ รวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆคนด้วย
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไป go inter แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าฝันณถึงจุดนั้นครับพยายามเพราะว่า มันก็คง ถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักทีครับ
กับรางวัล Rookie of the Week ของทีรายการ T-Pop Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความรู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
เหรอ
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลย พูดสิ พูด
มึงพูดสักขนาดนี้ว่ากูจะกล้าพูดอะไรต่อ
ให้พูดอะไร
เออให้พูดอะไร
อย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยครับ
ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้วก็ตอนนี้เราก็
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ใจ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเอ้ยงั้นเราจะต้องใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์จะต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับทุกคนที่เราเป็น MV
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลย วันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขาด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะซ้อม
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
ไปบอกเขาหมดไปซ้อมเต้นสิเออเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
ตามถึงตี 4เลยท้อนอนก่อน
ซ้อมทำไมเอาเราไปซ้อมเต้นมา
อะไรสัก
เต้นเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตี 4
เล่นดัมมี่
แล้วก็เขาก็พยายามครับผมเห็นจริง ๆ ผมรู้ว่าพิมเนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนนะเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้ เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริง อันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับ เพราะฉะนั้นขอโอกาสเราหน่อยวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างพี่พิมเองกดดันไหมฮะแบบดูหลาย ๆ คนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
อ่ะเปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
ก็พูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่ง คนสวย คนรวย คนดัง
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายเองแต่แรกอ่ะจะมารอพี่กอล์ฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียวเราอยากจะมีเพื่อนเจ๊ง
อย่างน้อยมีคนให้ด่า
ความในใจของ
บอกสื่อไปว่ามั่นใจ
เราอยากจะมีคนให้ตราหน้าเอาไว้ได้ ถ้าเราทำคนเดียวเราก็
เราก็ไม่รู้จะไป
เราก็ไม่จะไปด่า
แต่อันนี้รู้ว่ามึงทำนะ
ใคร แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ ทุกอย่างเลย
อ่ะพี่กอล์ฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับ แต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วเราอบอุ่นนะครับ โดยเฉพาะได้พิมพ์ได้หลุยมายืนข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไรครับ
แต่พี่กอล์ฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆไตรมาส
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะครับ
อะไร
อะไรนะครับพี่กอล์ฟ
เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่กับตรงนี้แล้ว ว่าจะทำยาเบาหวานขาย
ธุรกิจเยอะมากครับคือบางทีแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
แต่ว่าสำเร็จไหม
ยืมตังค์แหละ ยืมแหละ
ฝากลงทุนให้หน่อย
ยืมตังค์
คุณพิมรดาพร
อย่างพี่ๆทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกัน3คนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยเรามีวิธีของ
เราขัดแย้งกันเป็นประจำ
เราทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกัน
ทะเลาะกันทุกวัน
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมครับกับเรื่องทางนั้น
คือ
ว่าเจ๊งก็เหรอ
เรื่องแบบ
ปัญหา